รวมสุดยอดฉากเรียกน้ำตาในวันพีซตอนโซโลสู้แพ้ตายเหี่ยว เขาหยิบดาบชี้ฟ้าและสาบานว่าจะไม่แพ้อีก ตอนนามิโดนอารอนบีบจนจนมุม นามิร้องไห้ขอให้ลูฟี่ช่วยเธอ ลูฟี่หยิบหมวกใส่ให้นามิทำลายสถานที่กักขังเธอเอาไว้ ตอนที่ลูฟี่แบกนามิที่กำลังป่วยไปยังยอดเขาบนเกาะดำเพื่อขอให้หมอคุเรฮะรักษาพวกเขา ตอนชอปเปอร์รู้ว่าด็อกเตอร์อิลลุกฆ่าตัวตาย น้องยืนอยู่ข้างนอกบ้านของหมอคุเรฮะโบกธงโจรสลัดซากุระ ขอร้องให้หมอสอนวิชาแพทย์ ตอนชอปเปอร์จะออกทะเลไปพร้อมกับพวกลูฟี่ หมอโซเลียใช้ผงยาสร้างหิมะดอกซากุระอันสวยงาม น้องร้องไห้แทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้อยู่เลยทีเดียว ตอนวีวีมองเห็นพวกลูฟี่ยกมือข้างซ้ายขึ้น เธอรู้ในทันทีว่าเธอจะเป็นเพื่อนของเขาตลอดไป ตอนโรบินถูกทุบตีที่ เอ็น อี เอส Lobby กลุ่มหมวกฟางเพื่อช่วยโรบินประกาศตัวเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลก โรบินตะโกนว่าฉันยังไม่อยากตาย ตอน Going Merry ส่งเสียงเรียกพวกเขาให้กระโดด บอกทุกคนว่ากลับกันเถอะ และนี่คือครั้งสุดท้ายที่น้องได้ออกทะเล สุดท้ายคนที่อาลัยมากที่สุดอย่างลูฟี่เป็นคนจุดไฟเผา Going Merry เอง ตอนคุมะดึงเอาความเจ็บปวดของลูฟี่ให้กับโซโล โซโลทำหน้านิ่งขรึมมีอะไรเกิดขึ้น ตอนประตูแห่งความยุติธรรมเปิดออกอย่างไม่น่าเชื่อ ลูฟี่รู้ตัวในทันทีว่าติดหนี้บอลจังอีกครั้งแล้ว แต่เธอที่มีความกล้าหาญเหนือกว่านักรบ ตอนที่เอสปกป้องน้องชายสุดที่รักของเขาจนถูกหมัดไฟทำลายกลายเป็นโดนัทแต่ยังยิ้มออกมาพร้อมปลอบลูฟี่ชีวิตนี้ของเขาไม่เสียดายอะไรอีกต่อไปแล้ว ตอนเมาโก้เห็นหนวดดำใช้พลังของผลแผ่นดินไหวของหนวดขาว เขารู้ในทันทีว่าพ่อที่อ่อนโยนของพวกเขาได้ตายไปแล้ว ตอนดาดันรู้ว่ากราฟไม่ยอมไปช่วยเอส เธอใส่เดี่ยวกับชายที่เธอหวาดกลัวที่สุดพร้อมตะโกนถามกับกราฟว่าหน้าที่มันสำคัญกว่าครอบครัวงั้นเหรอ ตอนซาโบรู้ข่าวการตายของเอสจากหนังสือพิมพ์ ความทรงจำมากมายได้ถาโถมเข้ามาใส่เขา เขาไม่อยากเชื่อว่าพี่ชาย ตอนลูฟี่รู้ว่าพี่ชายคนรองซาโบของเขายังมีชีวิตอยู่ ความรู้สึกเจ็บปวดที่เก็บมานานในที่สุดก็ได้ปลดปล่อยเขากอดซาโบพร้อมร้องไห้ไม่หยุด ตอนซาโบได้กินผลเมละเมละเขารู้ในทันทีว่าเอสได้จากพวกเขาไปแล้วจริงๆ ตอนซันจิอยากให้ลูฟี่ละทิ้งตนเองแล้วออกทะเลไป ซันจิเตะเข้าหัวลูฟี่เต็มๆ จนลูฟี่ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้เขาถึงจากไป ตอนลูฟี่ตะโกนว่าฉันจะกินแต่อาหารที่นายทำเท่านั้น บ่อน้ำตาของซันจิก็กั้นเอาไว้ไม่อยู่ ตอนลูฟี่ไม่อยากให้เพื่อนๆเป็นห่วง เขาใช้มืออุดปากของตัวเองเอาไว้ ลูฟี่นายนี่มันโคตรลูกผู้ชายเลย ตอนที่ซาโบโชว์พลังไฟอันสุดยอดของเขา เห็นภาพสะท้อนของเอสออกมาทำท่ามันอัคคีเหมือนกับซาโบ